วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ เอานะครับสวัสดีครับผมกับพ่อผม newzkung กับการลอยกระทงออนไลน์ครับจากที่ปีที่แล้วเราก็เคยลอยกระทงออนไลน์ไปแล้ว cast ลง YouTube ไปแล้วรอบนึงปีนี้ก็ ก็อยากทำอีกสักปีหนึ่งแล้วกันนะครับก็ที่ปกติปกติผมจะ ไม่ไปลอยกระทงข้างนอกเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ไม่มีคู่ไปด้วยไม่มีคนไปด้วยครับก็ปีนี้ก็ ไปกับครอบครัวนะครับไปแถวบ้านนี่แหละลอยกระทงแถวบ้านส่วนวันนี้ก็วันนี้ก็วันที่สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับเป็นวันลอยกระทงเช่นกันแต่ว่า ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนห้าสิบสี่นาทีก็คือยังไม่ถึงช่วงที่ คือเป็นเป็นวันก่อนลอยกระทงตอนที่ยังไม่นอนนะครับนึกออกปะ ก็คือมามา cast ก่อนเผื่อว่าจะไม่มีโอกาสได้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ ก็จะอัพวันนี้แหละอัพวันลอยกระทงเนี่ยอ่ะเคเกมนี้ก่อนแล้วกันนะครับเราจะไม่เล่นเกมซ้ำกับปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเล่นเกมนี้จำได้เอ็มไทย ที่เลือก สามจี ลอยฟ้าอะไรสักอย่างเนี่ย กลับไปประเทศลาวนะครับจำได้เลยโอเคแบบนี้ มีมีซาวด้วยอ่ะ และคุณนี่ว่า และคุณใช่ปะ ใช่ปะ เออก็ใช้ได้อยู่นะ
มองมองขึ้นไป
อ๋อนี่เพลงลอยกระทงเหรอ
บนฟ้า
มองมองขึ้นไปบนฟ้า
จะเห็น
จะเห็น
ดวงจันทร์วันเพ็ญ
ดวงจันทร์ อ่าฮะ มีโฟกัสด้วย
มองมองออกไป
น่ารัก โอเคเกมลอยกระทงห
เจอสายน้ำเย็น
วายพระพรนะครับ
จะเห็น
เล่นเลยดีกว่า
กระทงมากมาย
เลือกกระทงได้เลยนะครับ กระทงเลือกกระทงเลือกเลือกกระเทยแล้วก็ ไม่ใช่กระเทยเลือกกระทงแล้วคลิกที่ปุ่มโอเค
เรามาลอยกระทง
เราเอามาลอยกระทงออนไลน์กันดีกว่าค่ะโอเคเลือกสถานที่ลอยกระทงกันเถอะ
เรา งดงามอยู่อย่างนั้น
อันไหนดีเออนี่เป็นวัดนะครับแล้วก็มีกระทงมีคนอยู่นี่เป็น
ใน คืนวันลอยกระทง
ทุ่งนาอันนี้เป็น เป็นร่ม ร่มสีเทาอันนี้เป็นในเมืองนะครับสำหรับผมแล้วผมว่าหลับตาแล้วก็กดอ่ะอันนี้ โอเคชานเมืองนะครับโอเคเล่นไปเลย จุดธูปเทียนได้ใช้เมาส์ลากไม้ขีดไฟมาจุดที่ปลายธูปและเทียน เย็ดเคโอ้ simulator มากเลยโอ้เย็ดเคโคตร simulator เป็น เป็นการจุดบุหรี่ เป็นเขาเรียกอะไรวะ
มองมอง
ลอยกระทง simulator นะครับเย็ดเคใช้ได้อยู่
จะ
ถวายพระพรให้ในหลวงของเราดีกว่า
วัน
ให้ในให้ในเออโอเคถูกแล้ว มีคนถวายพระพรให้ในหลวงในช่องโอเคนะครับก็
มองมองออกไป เจอสายน้ำเย็น
คำอวยพรที่หนึ่ง ขอ
จะเห็น
พิมพ์ภาษา ภาษาขอให้พระองค์
กระทง มากมาย
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
คำที่สองนะครับก็
พวกเรามาลอยกระทง
ปกติเขาอวยพรอะไรกันบ้างวะ
เราตั้งจิตมั่นคง
คือนึกไม่ออกอ่ะนึกออกแค่เนี้ยเดี๋ยวนะ
ขอขมาสาย
คิดแป๊บนึงนะครับ ถวายพระพรให้ในหลวง
กระทงลอย
ถวายพระพรให้ในหลวง ขอให้พระองค์
มองมองออกไป
มีพระรานามัย
เจอสายน้ำเย็น
เอ อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
จะเห็น กระทงมากมาย
แล้วก็ อันนี้ก็จริงๆก็
วันเพ็ญ
ที่ผมคิดได้ก็มันก็ไม่ได้
เดือนสิบ พวกเรามาลอยกระทง
ไม่ได้แบบอวยพรไม่ไม่ได้ถือว่าเป็นคำถวายพระพรในหลวงนะว่าก็
เราตั้งจิตมั่นคง ขอขมาสายน้ำ
ขอให้ ว่าทำให้ประเทศไทย
กระทง ลอย
สงบสุขนะครับ
ให้งดงามอยู่อย่างนั้น
ก็ไม่รู้สินะ โอเค ตั้งคำ
ใน
ตั้งคำตั้งคำอธิตั้งคำอธิษฐานเอาไว้ในใจคลิกเพื่อปล่อยกระทงลงน้ำ
คืนวันลอยกระทง
โอเค โอเคกระทงลอยไปในสายน้ำนะครับ โอเคครับ ขอใส่คำอธิษฐานของคุณ ขอให้คำอธิษฐานของคุณสมหวังทุกประการนะครับโอเคครับ อ่าฮะนี่คือ ลอยกระทงถวายพระพรนะอ่าโอเค ต่อไปก็ขอ <laughs> มีการ ไปหาคำ มาด้วยว่าจะถวายพระพรอะไรบ้างมันลืมอะ นึกคำไม่ออกอะโอเคมีเกมอื่นปะ ลองหาเกมอื่นสิ อืมอันนี้อะไรเอ่ยเกมลอยกระทงออนไลน์เกมลอยกระทงออนไลน์ skip <laughs> และ skip เลย คุณเป็นลอยกับใคร ไม่มีไม่มีให้ลอยกับใครอย่างเงี้ยน่ะไม่มีไม่มี ลอยลอยกระทงลอยหนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทง ช่วยลดปริมาณขยะ อ่าฮะแล้ว start ไหนให้ทำอะไรบ้าง ลอยที่ไหนบ้างเอ่ยที่กรุงเทพแล้วกันนะเล่นไงวะ up down left right ควบคุมกระทงกระทงเขียนงี้เหรอ ให้เอากระทงไปที่จุดหมายโดยที่ไม่ไม่พังแล้วเก็บไอ้นี่ด้วยโดนัทเหรอ เอาเอาโดนัทไปทำอะไรเหรอ อ่ะกรุงเทพ ไปภาษีรัตนสตาราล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 า destination คือนี่นี่โอเค มีเกมให้เล่นด้วยอย่างนี้ด้วย นะ โอเคไปเก็บโดนัทใช่ไหม หนึ่งอันอร่อยโอ้ยมันก็อยากไปทางซ้ายเองอ่ะแต่ก็อยากไปทางขวาแล้วนะ ชิ กระทงใครอ่ะกระทงกระทงแว้นนี่วะกระทงแว้นเต็มเลยอ่ะ โอ้มีมีเรือแว้นด้วยมีเด็กแว้นเต็มเลย กำ เอ้าเลยอันนั้นไปแล้วอ่ะ โอ้อะไรปลามีปลาปลาปลาแว้นกระทงแว้นปลาแว้นอย่าอย่าอย่าไปนึงไส้อีกแล้วอ่ะเป็นโอ้ยกระทงแว้นอีกแล้วอ่ะอย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรือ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 โอ้ยเอ้า ตายห่า ตายแน่ ฉันตายแน่ฉันไม่เหลือแล้ว ไม่นะไม่ กระทงฉันโอ้ยอย่าอย่า ไม่ ไม่เอาไม่ ไม่ยอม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  จำงี้ได้ไงอ่ะ เอาเล่นหน้าจอแทนเลย กำ มีแต่มีมีแว้นเต็มเลยอ่ะ ทำไม ฉันไม่ยอมนะลงนะจ๊ะไป ลุยลุย เนี่ยซิกแซกหลบดิจิตอลดิจิตอลอนาล็อกนะจ๊ะ เออสามโอ้โหตัวนั้นเต็มเบอร์อ่ะอย่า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 คิดเช่นนั้น กระทงอย่าแว้นนะจ๊ะเอ้าไม่ได้เหรอ โอเคเข้าสู่วัดเลยเยี่ยมเกมเคลียร์ยี่สิบแต้ม แว้นทำไมทำไมไม่ทันแล้วนะจ๊ะ เยี่ยมมากครับโอเคเกมอื่นสิ เกมนี้ปีที่แล้วไปแล้วนะครับก็ข้ามไปดีกว่าเกมนี้เด็กสยาม คือเกมอะไรเอ่ย เล่นสดนะครับหืมสามแสนคนเลยเหรอวะ สุดยอดไปเลยลูกเพ่เอ้าเกมเดิม <laughs> เกมเดิม อะไรอ่ะนะ เกมเล่นเกมแข่งคะแนน คืออะไร อะไรคือแต่งตัวฮารุเหรอ เดี๋ยวนะ คลิกเพื่อเล่นเกมอะ มันเกมเดิมอีกแล้วมีในเกมนี้เหรอจ๊ะ ทำไมอ่ะแต่งตัวเป็นลอยกระทงฮะ ฮะเลยถึงกับฮะเลย มีเกมอย่างนี้ด้วยเหรอ แบบว่าแบบว่าเออแบบว่า แบบว่ามันรู้สึกเหมือนว่าผมผมมาเล่นเกมแบบว่า บาร์บี้อ่ะ รู้สึกได้เลยว่าสังหรณ์ใจว่าเป็นต้องเป็นคล้ายๆบาร์บี้ยังไงไม่รู้อ่ะนั่นไง นี่ไง เกมแต่งตัวเป็นลอยกระทงคุณจะต้องช่วยแต่งตัวให้กับสาวน้อยฮาคุระ ซึ่งสาวน้อยฮาคุระนั้นจะไปงานลอยกระทงแต่สาวน้อยฮาคุระนั้นได้เป็นนางนพมาศที่งดงามขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับกับคุณ เสร็จตูแน่ ฮารุกะเอ้า เห็นนะฮาคุระ ฮารุคะ ฮารุกะไม่ใช่เหรอ ทำไมตรงนี้เขียนเดี๋ยวนะฮา นพมาศชื่ออะชื่อไหนวะ เอ้าไม่มีชื่อภาษาภาษาอังกฤษไม่มีไม่มีชื่อเธอ มีเป็นเฮอเฮอเฉยเลยนี่ฮาเป็นฮาคุระอันนี้เป็นฮาฮารุกะ เลิศค่ะเลิศ ฮารุกะ in ลอยกระทง Festival Start game now โอ้ยเหยียดเคอชุดนี้เลยกันกันนะครับ ไปไปเถอะ ไปเถอะลอยกระทงกันดีกว่าทำไมเลื่อนจอได้ด้วย <laughs> ดูเธอเอาจะเซ็กซี่มากเลยนะผมผม บาร์บี้ชัดๆเลยอ่ะ นี่มันบาร์บี้ชัดๆชัดๆเลยอ่ะ กำ กำทรงไหนดีผมชอบผู้หญิงที่ทรงหน้าม้าอย่างเงี้ยแหละ <laughs> น่ารักดีอ่ะแล้วผมก้อนๆอย่างนี้แปลกๆอ่ะไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาผมยาวๆก็โอเคนะ ได้อยู่ถ้ายาวอย่างนี้ก็ตรงนี้กว่านะตรงๆชอบตรงๆอันนี้ไม่ดีไม่ดีอันนี้ไม่ชอบไม่ใช่สไตล์ อันนี้โอ้โหคุ้นๆเหมือนหน้าต่างเงี้ย อันนี้ดีกว่านะแต่ผมว่าจริงๆผมชอบอันนี้มากกว่าแต่ผมเอาอันนี้ดีกว่านะครับ <laughs> ชุดอากาชุดก็ เออไม่ ชุด ผ้าแถบ <laughs> นี่มันอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวกับมันเอา แตงกวามาควายกันเลย มะเขือม่วงอะจ๊ะอันนี้ก็พริกอะจ๊ะอันนี้ถั่วชัดเลยอะถั่ว ถั่วชัดเลยอะ อันนี้ก็สบายนะจ๊ะโอเค อันนี้สชมพูถุยไม่เกี่ยวละเดี๋ยวนะ เออมีอะไรบ้าง ผ้าแถบเต็มเบยเป็นจะเป็นนางนพมาศ ที่สวยงามมากโอเคแต่งหน้าได้ปะ แต่งหน้าได้ปะ ชุดสีขาวไหม <laughs> ไม่ใช่ขาวงี้ ขาวต้องแบบขาวขาวไปเลยอะ ไม่มีเดี๋ยวจะเอาเอามะเขือเอามะเขือม่วงดีกว่ามะเขือม่วงพาด ดูเท่ดีใช้ได้อยู่ แล้วก็กระโปรงเหรอไม่เอาไม่ใส่อ่ะ ไม่ต้องใส่แล้วนะ อย่างเงี้ยดีแล้วนะเซ็กซี่มากอันนี้ทำอะไรอ่ะฉันก็มีมะเขือม่วงมาพาดอยู่แล้วนี่นะไม่ต้องการหรอกนะโอเคสร้อยอะจ๊ะ อะไรวะเนี่ยอ๋อข้อมือ อันนี้ก็ ตรงไหนวะ เล็กมากคนเล็กเลย แล้วก็ มงกุฎใส่มงกุฎหน่อยใส่ด้านข้างก็ได้ก็ดีดอกไม้ดีกว่าสวยมากสีฟ้าดีกว่า แล้วก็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  แล้วก็โอเคแค่นี้แหละแล้วไงต่อ แล้วไงต่อเสร็จแล้วอ่ะ เสร็จแล้วแล้วไงอ่ะเสร็จแล้วอ่ะ สวยมากเสร็จแล้วยังไงลอยโคมเหรอจ๊ะ อ๋อกดผิดกดโดน <laughs> ยูเพลย์ เอิ่มแล้วลอยกระทงยังไงเสร็จแล้วอ่ะ เสร็จแล้วอ่ะ พร้อมแล้วอ่ะ เอาไงเนี่ย ยังไงวะ เต็มจอได้ด้วย พร้อมแล้ว พร้อมแล้วทำไงปล่อยกระทงปล่อยซิปล่อยปล่อยถือทำไมอ่ะเดี๋ยวกูก็เน่าเดี๋ยวไฟไหม้ มะเขือม่วงของฉันนะ <laughs> ปล่อยสิวะปล่อยปล่อยปล่อย ใส่กระโปรงเหรอวะ เหตุผลอะไรของมึงเนี่ยไม่อ่ะไม่ชอบอ่ะ <laughs> ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าเซ็กซี่กว่าเยอะเลย ทำไมปล่อยยังไงวะ เล่นยังไงเนี่ยเกมเนี่ย แล้วจุดๆนี้ผมก็เออ เออ เออนี่แหละครับลุกเอาไปว่าผมก็แต่งตัวให้เธอแล้วนะครับลาก่อนนะกลับหน้าปกติ <laughs> นะโอเค bye bye โอเคต่อไปแต่งตัวให้ฮารุ นะเกมเดียวกันปะฮารุกะ นี่เกมเดียวกันแน่ๆเลย <laughs> ชัดเลยอ่ะเมื่อกี้ก็ฮารุกะฮาคุระได้เพียงผิดอีก โอเคข้ามเกมนี้ไปแล้วนะครับ โอเคเว็บกระปุกด้วย เกมอะไรอย่าซ้ำนะเฮ้ย ถ้าซ้ำนี่เครื่องนะนั่น <laughs> เครื่อง เครื่องเลย คือคือว่ามันมีเกมเดียวหรือไงวะเนี่ย นี่มีคนสร้างมาเหรอจ๊ะ ให้ตาย อันนี้น่าจะไม่น่าจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะโอเค น้ำกระนองเตตาลีโหลาทาลาชายีอาสุกาจีวาลอกระโท โอเค <laughs> อย่างนี้โอ้โหเท่เลยอ่ะอย่างเค้กมันเกิดเลยเค้กแต่งงานเนี่ย อันนี้อืมอันนี้ดีกว่าเค้กแต่งงานแล้วกันนะครับกรอกชื่อ raccoon raccoon โอเคจุดธูปเทียนจุดไปเลยจุด จุด ใช้ได้อยู่โอเคครับอธิษฐาน ขอให้ เงียบๆกันเนี่ย <laughs> ขอให้ ขอให้ ขอให้ยังไงดีเอ่ย นึกไม่ออกขอให้ทุกทุกท่านที่เห็น <laughs> ความนี้มีความสุขสมปะอ้าว อ้าวทำไมเขียนได้แค่นี้อ่ะ What the เงือบเลย อ่ะปล่อยกระทงมาเลย ไป ชิวๆบอกตรวจสอบข้อความของคุณก่อนเนี่ยเวนอธิษฐานก็เขียนผิดเออ โอ้โหคนอื่นเขียนภาษาอะไรเนี่ย โอ้โหอ่านไม่ออกเลยสักคน กระทงของใครไม่รู้เลย กระทงของ A I I A I A เขียนข้อความว่าไซ A สามส่วนสี่ O A I A U O O U กระทงของโคอาน่า ย่าสามไอโอโอโอ พอ เลิศมาก ตรวจสอบข้อความของฉันก่อน ไม่ต้องทำแล้วไม่ต้องเล่นแล้ว ให้ตาย เด็กเกม ฝ่ายพระพรเกมเดิมเดิมแน่ๆเลยอ่ะ บ้านมาหา อ่านเป็นบ้านหมาตอนแรกอะขออภัย ยังไม่ได้พูดนะเนี่ยเดี๋ยวคิดแล้วอ่านบ้าน อีกแล้วมันมีแต่เกมนี้เหรอวะ อะไรอ่ะ ฮารุกะด้วยสองเกมสามเกมแค่เนี้ย อะไรอ่ะแค่นี้เหรอ กะว่าจะอวยพรผู้ชมหน่อย <laughs> อวยพรไม่ได้เลยอ่ะ เกมมันสั้นเกินไม่มีเกมไหนให้อวยพรผู้ชมอวยพร อธิษฐานกินแต่เกมนี้ยังไงเนี่ย เจอแต่เกมนี้อ่ะ ทำไมอ่ะ โคตรฮิตเลยเกมเนี้ยฮิตมากฮิตเหรอฮิตเลยฮิตเลยไม่แน่หรอกไม่กลัว มึงมีแต่เกมนี้ใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ ใช่ ใช่ เก็บเหรียญ ใช่จริงด้วย มีอยู่สามเกม เกม โคตรหนุกเลยเกมเนี้ย โคตรหนุกเลย เฮ้ยตายสองหารออนไลน์ลอยกระทงฮะ สองหารออนไลน์ลอยกระทงเลยเหรอ เดี๋ยวสิ แบบว่าเออ ภาษาอังกฤษเด้จะมีไหม ไม่มี อันนี้ ลอยกระทงปะเนี่ย สงสัยต้องกลับไปเล่นเกมเดิมอ่ะ นั่นไงเกมเดิม อ่ะ ปีแล้วเล่นเกมแล้วเกมเกมนั้นแล้วกัน อ่ะครับก็ เราจะมาขออวยพรเกมสุดท้าย กรรมจริงๆก็ค้างอ่ะค้างทำไมอ่ะ ฮัลโหลโอเคเกมนี้นะครับเอ็มไทย ปีแล้วก็เล่นเกมนี้ เลิศมาก เกมนี้เลิศสุดแล้วแหละ ง่ายดิไม่ใช่ง่ายดิมันมันแปลกดีโอเคมีใครลอยกระทงอยู่ป่าวะตอนนี้ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนสิบสามนาทีของวันที่สิบเจ็ด อ๋อเกมเดิมปะ มันเปลี่ยนไปนะ โอ้ตรงนี้เปลี่ยนไปอ่ะมีเป็นภาคไว้โอเคให้ได้อยู่พัฒนาขึ้น ลอยกระทงออนไลน์ทั่วไทยสองห้าห้าหก สืบสานประเพณีมีคนลอยไหมไหน อืมมีคนเริ่มลอยแล้วดีมากจะได้ไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่เหงานะครับ โอเคเรามีภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ตะวันออกตะวันตก ผมกำลังจะไปเที่ยวตะวันไม่ใช่ตะวันเหนืออยู่นะครับก็เอาเหนือแล้วกัน นะ แล้วก็กระทงนะครับก็ กระทงโฟมไม่เอามีใบตองดอกไม้กลีบบัวกลีบบัวกลีบบัว พลับพลึงโฟมขนมปัง ยี่เปง โคมลอยยี่เปง สี่จี ครับ จำได้ปีแล้วมี สามจี ปีนี้ สี่จี เน้นคำเลยเหรอเดี๋ยวสิ พัฒนาเยอะ ห้า เอส อย่าดองอย่าดองเลยเหรอ What the ถังน้ำมัน ยาดอง ลำยองชอบกินยาดองอยู่ที่ริมคลองสำออนก็ชอบด้วยนะจ๊ะ โอเคแล้วเอายาดองไปทำไปเป็นเป็นเป็นกระทง เน้นครับ หำเออจงใหญ่ขึ้น ใส่คำอธิษฐานค่ะโอเคแล้ว แต่ละคน อ่าครับก็ ถึงเวลาอวยพรกันแล้วกันนะครับก็ เอ่อคราวที่แล้วนะครับที่เมื่อกี้ยังพิมพ์ไม่ทันขอให้ไม่ใช่พิมพ์ไม่ทันพิมพ์ไม่พิมพ์ไม่ได้ขอให้ทุกทุกท่านที่เห็นข้อความนี้มีความสุข สมปรารถนาลองปีแล้ววันนี้ ทุกประการ คิดสิ่งใด ก็คิดสิ่งใดก็ขอ ก็ขอให้ได้ สิ่งนั้น ร่างกาย แข็งแข็งแรงแรง เอา เอา หายหมดเลยเดี๋ยวแข็งแข็งแรงแรง โดย ไม่ต้องโดบยา อืม ติดตาม channel กระผมไป เรื่อยๆ นะครัช แหม กำ กำชู โอเคก็แล้วขอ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 ให้ตัวเองนิดนึงนะครับขอ ให้ ทำโปรเจกต์ สำเร็จ เรียน รับปริญญา ปีนี้ไม่ใช่ ปีการศึกษานี้ ได้ด้วยได้โดยสวัสดิภาพ นะครัช แหม ทำไปได้ จะหาไปไหน เอาไงต่อดี ขอให้ สันติภาพ จงบังเกิดแก่ทุกๆท่าน นะจ๊ะ นะจ๊ะ ขอให้ channel ผม มุ้งมิง ไม่เอาดีกว่า ก็โอเคครับ อะไรของกูเนี่ย ก็ ก็ขอบคุณที่ติดตามชม คลิปนี้มาจนสุด สุด สุดเนี้ย ถึงเนี้ย ถึงจุดเนี้ย ทำได้ไงเดี๋ยวนะ คุณและคุณซัสซ่า channel ลอยยาดองเขาก็อธิษฐานว่าขอให้นี่ตอนนี้ครับทำนายว่าชายหญิงที่เลือกลอยยาดอง ท่านกล่าวไว้ว่าคุณเป็นคนหน้าตาดียัดเค เพื่อนฝูงเยอะ ฝูงเหรอ ฟูเพื่อนฝูงเยอะ เป็นคนรักสนุกชอบสังสรรค์แถมแอบมีเสน่ห์อยู่ในตัว ช่วงนี้ดาวคุณพระเวียนมาครบพอดี ส่งผลให้คุณมีโชคลาภอย่างแรงอ่ะ จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็มี เอ็มไทย ดอท คอม สแลช ลอยกระทง รีซอส สองพันห้า สองห้าห้าหก สแลช สองสามเก้าหนึ่งสาม นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ดับเบิลยู เอ ที ซี เอส question mark v เท่ากับ หนึ่ง อาร์ เอฟ คิว ห้า วาย วี ดี วาย อี ศูนย์ นะครับ ไม่เกี่ยวเลย แล้วก็ขอบคุณ ผมไม่ต้องขอบคุณแล้ว ถึงไหนแล้ว และที่สำคัญส่งผลในเรื่องเสน่ห์ คาวงรัก <laughs> ความรักใช่ไหม ท่านที่มีคู่ให้ระวังคนรอบข้างให้ดีผมยังไม่มีคู่ผมยังโสดอยู่ขอให้ท่านมีมีมีจิตใจที่เข้มแข็งหนักแน่นเชื่อใจแล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไป ส่วนคนที่ไม่มีคู่ช่วงนี้จะพบรักชั่วคราว อย่าทุ่มเทมากมายดูนิสัยกันยาวๆเรื่องสุขภาพช่วงนี้ให้ระวังเรื่องตับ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 ไม่ได้กินเหล้าผมไม่กินเหล้าแล้วสุขภาพของช่องช่องท้องให้ดีหรือว่าตับหมายความอย่างอื่นเนี่ยตับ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 อีไตอีไตทุย รักษาศีลจะช่วยเสริมดวงให้โชคดียิ่งขึ้นสาธุ เลขมงคลก็คือห้าหกเก้า เออตรงตรงเราไปของเราไปถึงไหนแล้ววะแชร์ แชร์ไหม แชร์ไปเลย เดี๋ยวค่อยไปสนใจเรื่องแชร์นะครับไว้ก่อน แล้วก็เออ ลงว่าเราข้อความของเราขึ้นไปยังวะเนี่ย ขึ้นยังอ่ะเหลือไปแล้วอ่ะอยากอ่านของของตัวเองจังเลยตอนเนี้ย ฮัลโหลนั่นไงอ้าวไม่ใช่ของฉัน ของฉันไปไหนอ่ะนี่ปะไม่ใช่อ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะยาดองของฉัน ยาดองของซัมออนอ่ะ นึกเพราะซัมออนซัมออนต้องซัมออน ซัมออนเราได้ไหมซัมออน ซัมออน ซัมออนชอบกินยาดอง ที่ ริมแม่น้ำแม่กลอง จากซัมออน ดีบีซัมออน กำ ไปแล้วหรือไงอ่ะของฉันไปไหนอ่ะ ของรักของข้ายาดองของข้าหายไปแล้ว เลิศค่ะเลิศโอเค ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีชัย happy ลอยกระทงออนไลน์ ก็ <laughs> จบแค่นี้นะครับ ลาไปก่อนสำหรับวันนี้ก็ ในสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ ไม่น่าเชื่อว่าคลิปนี้จะ ยี่สิบสี่นาทีแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีติดตามต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมไปละบ๊ายบาย อยู่ปะเนี่ยไม่ไม่อยู่แล้ว ส่งคำอธิษฐานให้สำออนนะครับ เอาเลือกภาคก่อนโอเค สำออนชอบภาคไหนอีสาน <laughs> ไป อ่ะบ๊ายบายครับ